เคยคิดกันไหมครับว่าการเดิมพันฟุตบอล เอ็ม แอล เอส เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การวัดดวงได้หรือเปล่า เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจะเปลี่ยนเกมแห่งโชค ให้กลายเป็นเกมแห่งกลยุทธ์ได้ยังไง โดยการวิเคราะห์แบบมีชั้นเชิง ที่จะทำให้การมองเกมฟุตบอลของทุกคนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใช่เลยครับ คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะยกระดับการเดิมพันที่อาศัยดวงเนี่ย ให้กลายเป็นการวางแผนที่มันเฉียบคมขึ้นได้ยังไงกัน มาครับ เรามาหาคำตอบของคำถามนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า โอเค เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เรียกว่าเป็นรากฐานเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการหาข้อมูลก่อนเกมครับ เพราะเชื่อเถอะว่าการเตรียมตัวที่ดีเนี่ย มันคือบันไดก้าวแรกสู่ความสำเร็จจริง ๆ อย่างแรกเลยต้องวิเคราะห์ฟอร์มของทีมครับ ลองนึกภาพตามนะ ดูผลงานสัก ห้า นัดล่าสุดของทีม อย่างอินเตอร์ไมอามี่ก็ได้ ว่าเอ๊ะชนะแพ้เป็นยังไง ยิงได้กี่ลูก เสียไปเท่าไหร่ แค่นี้แหละครับ มันจะช่วยให้เราพอจะเห็นภาพแล้วว่า ทีมนี้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดี หรือว่ากำลังเป๋อยู่ ถัดมาก็คือสถิติในบ้านกับนอกบ้านครับ คือต้องบอกว่าใน เอ็ม แอล เอส เนี่ย การเดินทางมันไกลนะ ข้ามโซนเวลากันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นความได้เปรียบของเจ้าบ้านนี้ โอ้โห มีผลมากๆครับ ทีมอย่าง Seattle Sounders ที่แฟนบอลเขาแน่นๆ เนี่ยนะ มักจะเล่นในบ้านได้ดีเป็นพิเศษเลย เพราะฉะนั้นสถิติตรงนี้มองข้ามไม่ได้เด็ดขาด แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กัน สถิติการเจอกัน หรือที่เรียกว่า head to head คือบางทีมเนี่ยมันมีทางบอลที่ข่มกันอยู่นะครับ เรียกว่าเป็นทีมแพ้ทางกันเลยก็ว่าได้ ซึ่งประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมักจะบอกอะไรเราได้เสมอ อย่างในเกมดาร์บี้แมตช์ที่เราจะดูกันต่อไปนี้ ชัดเจนเลย เนี่ยแหละครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนสุดๆ เกมดาร์บี้แมตช์แห่งลอสแอนเจลิสที่เขาเรียกกันเท่ๆว่าเอลตราฟิโกซึ่งมันแปลว่าการจราจรนะครับ ก็ล้อมาจากรถติดในเมือง แอล เอ นั่นแหละ เกมระหว่าง แอล เอ Galaxy กับ แอล เอ เอฟ ซี เนี่ย บอกเลยว่าฟอร์มก่อนหน้าแทบไม่มีผล มันเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีล้วนๆ ผลการแข่งขันเลยคาดเดายากมาก ทำให้ประวัติการเจอกันนี่แหละครับ กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่สร้างโอกาสพิเศษพิเศษในการเดิมพันขึ้นมา เอาละทีนี้เราจะไปดูกันที่ปัจจัยที่เรียกว่า X factors หรือพูดง่ายๆก็คือ ตัวแปรที่มันพลิกเกมได้เลยในพริบตา ซึ่งพวกนี้แหละครับ ที่นักวิเคราะห์ตัวจริงต้องจับตาดูแบบไม่คลาดสายตาเลย ปัจจัยแรกเลย คือความพร้อมของผู้เล่น เรื่องนี้เบสิกแต่สำคัญมากนะครับ การที่ทีมขาดผู้เล่นคนสำคัญไปแค่คนเดียวเนี่ย บางทีมันส่งผลกระทบแบบใหญ่หลวงเลยนะ ลองนึกภาพตามง่ายๆ ทีมที่ไม่มีกองหน้าตัวเก่งลงสนาม ประสิทธิภาพในการยิงประตูนี่หายไปเยอะแน่นอน เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ อีกอย่างที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ก็คือเรื่องสภาพอากาศครับ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ อย่างเช่นไปแข่งที่เมืองฮิวสตันช่วงหน้าร้อน ที่อากาศมันทั้งร้อนทั้งชื้น แบบนี้มันทำให้เกมอืดลงได้นะครับ นักเตะวิ่งกันไม่ค่อยออก และสุดท้ายอาจจะส่งผลให้จำนวนประตูในเกมน่ะน้อยกว่าที่คิดไว้ก็ได้ โอเค และแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ เมื่อเรามีข้อมูลแน่น ๆ อยู่ในมือแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะลงมือวางเดิมพันกันอย่างชาญฉลาด ก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าใจตลาดการเดิมพันต่างๆ กันก่อนนะครับ อย่างแบบ basic basic เลยก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง อันนี้เหมาะสำหรับคนเริ่มต้น หรือจะเล่นแบบสูงทับต่ำ อันนี้ก็เหมาะกับเกมที่เราพอจะเดาทางได้ว่าน่าจะยิงกันเยอะ หรือยิงกันน้อย ส่วนใครที่ชอบความท้าทายหน่อย ก็ต้องไปที่ Handicap การเลือกตลาดที่มันเหมาะกับเกมคู่นั้นๆ เนี่ย จะช่วยเพิ่มโอกาสของเราได้เยอะเลย แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าอัตราต่อรองเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ มีทริคนิดหนึ่งคือ การวางเดิมพันตั้งแต่เนิ่นๆ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย มักจะได้เปรียบครับ เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะว่าพอคนส่วนใหญ่เริ่มแทงไปทางเดียวกันมากๆ เจ้ามือเขาก็จะปรับอัตราต่อรองไงครับ เพื่อรักษาสมดุล เพราะฉะนั้นการชิงลงมือก่อนถือเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะ หัวใจสำคัญจริง ๆ ของการเดิมพันในระยะยาว คือการบริหารเงินทุนครับจำไว้เลย มี สาม ข้อง่าย ๆ เท่านั้น หนึ่ง. ตั้งงบให้ชัดเจน สอง. ทำตามแผนที่วางไว้ อย่าออกนอกลู่นอกทาง และ สาม. ปรับขนาดเดิมพันตามความมั่นใจของเราในคู่นั้นๆ วิธีนี้แหละครับ จะช่วยให้เราอยู่ในเกมได้นานขึ้น และลดความเสี่ยงที่จะเจ็บตัวหนักๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่ามันยังมีโอกาสจากการเดิมพันสดอีก ซึ่งอันนี้มันมาก เพราะเราสามารถตอบสนองกับเหตุการณ์ในเกมได้แบบเรียลไทม์เลย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่มีประตูแรกเกิดขึ้น หรือตอนที่มีใบแดง หรือแม้แต่ช่วงท้ายเกมที่กำลังบีบหัวใจกันสุดๆ การเดิมพันสดนี่แหละครับ คือโอกาสที่เราจะใช้ข้อมูลที่เห็นอยู่ตรงหน้า มาสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเอง ครับ และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็คือบทสรุปนะครับ องค์ประกอบเหล่านี้แหละ คือสิ่งที่จะสร้างความได้เปรียบในเชิงกลยุทธ์ให้กับเราได้ ถ้าจะให้สรุปเป็นหลักการสำคัญของนักวิเคราะห์เลยนะ ก็จะมีอยู่ สี่ ข้อครับ หนึ่ง. วิเคราะห์ด้วยข้อมูลไม่ใช่อารมณ์ สอง. ปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป สาม. มีวินัยทางการเงินอย่างเคร่งครัด และ สี่. เปิดใจเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ ถ้าทำได้ครบทั้ง สี่ ข้อนี้ รับรองเลยว่าจะกลายเป็นนักเดิมพันที่แข็งแกร่งขึ้นอีกเยอะ ในยุคที่ข้อมูลมันมีค่ามหาศาลแบบนี้นะครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ กลยุทธ์แบบไหนกัน ที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้า และประสบความสำเร็จในโลกของการเดิมพันแห่งอนาคตได้ บางทีคำตอบทั้งหมดอาจจะอยู่ในมือของพวกเราทุกคนแล้วก็ได้นะครับ